นะครับ ช่วงแรกขอให้นั่งไปก่อนแล้วนำชูชีพมาส่งมาเรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยจะให้ลงเรือตามตามรายชื่ออันนี้นะครับต้องขอไปด้วยอาจจะ เอาลำดับสุดท้ายไปอยู่ลำดับแรกไม่ได้ให้หลังให้ใส่ไปก่อนนะครับ ให้มาทุกคนครับผมตรงครับเชิญครับ
คาดหวังไว้อย่างไรบ้างครับที่มาเที่ยวครั้งนี้
ก็ อยากเห็นทะเลสวยๆ อยากเห็นสิ่งแวดล้อม อยากเห็น อ่าอะไรที่เราไม่คิดว่าจะได้เจอ อย่างเมื่อวานไปเขาเบนะมาอะค่ะ ก็เจอพยูน แต่ว่าก็คือถ่ายรูปไม่ทัน เพราะว่าแบบก็ก็ตกใจอึ้งนิดนึงที่ว่าไม่คิดว่าจะได้เจอ
ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเราต้องระมัดระวังตัวในการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับ
ก็เราก็ต้อง save ตัวเอง เราต้องดูแลตัวเองก่อนมาก็มีการตรวจ เอ ที เค เอ่อล้างมือบ่อยๆพกพกเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไปตามที่สาธารณะใช่ไหมคะ แล้วก็จะใส่ใส่แมสตลอดเวลา เออถ้าต้องจำเป็นต้องเปิดแมสจริงๆ ก็จะแบบว่าไอ้พื้นที่ที่ห่างห่างคนนิดนึง เพื่อเปิดแมสทำธุระอะไรของตัวเอง
ครับช่วยบอกคนที่ยังไม่มาเที่ยวทะเลตรังครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ คิดว่ามีสิ่งที่ แบบว่า ไม่ไม่ไม่แพ้จังหวัดอื่นนะคะ คิดว่าเป็นเป็นที่ที่น่าเที่ยวแล้วก็ที่ท่องเที่ยวเยอะมาก มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ครับวันนี้เจ้าท่าเองมาจัดระเบียบเรืออย่างไรบ้างครับวันนี้
ก็ขออนุญาตนะครับ จริงๆแล้วในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาตรังเนี่ยแบ่งการทำงานเป็นสองภาคส่วนนะครับส่วนแรกส่วนของช่วงก่อนเทศกาลดำเนินการในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมานะครับเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนนะครับมีการออกตรวจท่าเทียบเรือนะครับดูเรื่องของความมั่นคงท่าเทียบเรือนะครับว่ามีความพร้อมใช้งานนะครับ ในส่วนที่สองก็เป็นส่วนของการออกตรวจ สภาพเรือนะครับว่าเรือที่นำมาใช้เนี่ยโดยโดยเป็นส่วนมากเนี่ยก็ต้องมีความพร้อมใช้นะครับแล้วก็สุ่มตรวจ ในเรื่องของความพร้อมของคนประจำเรือนะครับในในเรื่องของใบในท้ายใบช่างเครื่องนะครับ คนที่มาขับเรือเนี่ยก็ถือว่ามีความมีความสำคัญนะครับ ก็ต้องมีใบ ประกาศนียบัตรรับรองความรู้ความสามารถที่จะนำพาผู้โดยสารนะครับ ออกไปท่องเที่ยวยังทะเลได้นะครับ นี่คือในส่วนของก่อนเทศกาลนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงเทศกาลช่วงเทศกาลเนี่ย เทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เจ็ดวันเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายนเมษายนอ้อสิบเอ็ดเมษายนครับตัวทีครับสิบเอ็ดเมษายนไปถึงสิบเจ็ดเมษายนนะครับในในส่วนนี้เนี่ยสำนักงานก็ได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่นะครับมาตั้งจุดอำนวยความสะดวกบริเวณท่าเทียบเรือปากเมงนะครับแล้วก็คอยตรวจตรานะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยนะครับของผู้ใช้เรือนะครับแล้วก็ในการเดินสาเดินทางโดยสารนะครับของประชาชนนะครับในช่วงนี้ก็มีการมาสุ่มตรวจ ใบอนุญาตใช้เรือตัวเรือนะครับเรือที่นำมาใช้เนี่ยจากจากจากที่สังเกตนะครับก็มีความพร้อมใช้นะครับแล้วก็ก็สุ่มตรวจเรื่องของใบประกาศนียบัตรต่างๆนะครับอุปกรณ์ประจำเรือต่างๆที่เกี่ยวกับ การช่วยเหลือให้เกิดความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะเสื้อชูชีพนะครับ ก็ขอ ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับ กับผู้ผู้ที่จะ มีความต้องการหรือความประสงค์ที่จะมาเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตรังนะครับ ก็ผู้โดยสารก็ขอให้ลงเรือปั๊บนะครับนึกถึงเสื้อชูชีพเป็นอย่างแรกนะครับที่จะต้องสวมใส่นะครับเพราะเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนะครับของตัวเองนะครับในทะเลนะครับขอบคุณครับ
ครับ แล้วในส่วนของผู้ควบคุมเรือบางคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างนี้ เราจะควบคุมยังไงบ้างครับ
คือในส่วนนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับเราจะไม่ให้มีผู้ขับขี่เรือนะครับดื่มแอลกอฮอล์เลยนะครับเป็นเป็นปกติแล้วเราก็ตรงตรวจนะครับตรวจดูสังเกตดูนะครับ ที่นี่ก็ ถ้าพบเจอนะครับถ้าพบเจอเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ดำเนินการยึดไปในท้ายไปช่างเครื่องนะครับในกรณีที่ พบ ผู้ขับขี่เรือดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ให้ชูชีพติดตัวไว้